สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ใช้ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ดูอันแรกนะคะ ดูฝั่งที่เป็นบทความก่อนนะคะ ฝั่งนี้นะคะ อันแรก <coughs> อันแรกนะคะ เราจะดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ดู อันแรก บิโยอิน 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 แปลว่า โรงพยาบาล โรงพยาบาล เป็นคำใบ้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำอีกฝั่งหนึ่งให้โยงใช่ไหมคะ ก็คือจะให้คำใบ้มาก่อน แล้วเราดูว่าความหมายของบทความที่เขาให้มาตรงกับสัญลักษณ์ไหนนะคะ ดู บิโยอิน บิโยอิน แปลว่าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เขาให้อะไรมา 風邪をひいたり、怪我をして体の調子が悪い時にお医者さんに見てもらうところ เขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่าสถานที่ที่ไปหาหมอเวลาที่ร่างกายเจ็บป่วยหรือว่าได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นหวัดนะคะ โรงพยาบาล ต่อมา อันที่สอง อันที่สองนะคะ อันที่สอง อันที่สองนะ อันที่สองก็คืออะไร คุยซุยเระ คุยซุยเระ คุซุยเระ ก็แปลว่า ถังขยะ ถังขยะเขาให้บทความอะไรมาคะ ดูนะ เขาให้อะไรมาบ้าง 公園などにあるゴミを捨てる場所 แล้วก็อะไรคะ 紙のゴミやペットボトルなど種類で分けて捨てる เขาบอกว่าอะไรคะอันนี้เขาบอกว่า สถานที่ที่ทิ้งขยะที่สวนสาธารณะ มีการแยกประเภทของขยะก็คือขยะที่เป็นกระดาษกับขยะที่เป็นขวดพลาสติกนะคะ ต่อมา อันที่สาม อันที่สาม จิเต็งชะ จิเต็งชะ ก็คือจักรยานนะคะ บทความให้อะไรมา 自分の力でペダルを踏んで走る乗り物。このマークがあるところは自転車が走るための道や自転車を止める場所を表す ก็คือเขาบอกว่า ยานพาหนะที่สามารถวิ่งได้ด้วยพลังของตัวเอง โดยการถีบ นะคะ แล้วก็อะไรอีก สัญลักษณ์นี้ จะอยู่บนถนนแสดงถึงที่จอดเฉพาะจักรยาน ต่อมาดูอันที่ 4 นะคะยาคิวโจก็คืออะไร สนามเบสบอลบทความให้อะไรมาบ้างยาคิวโอสุรุตาเมโนอุนโดโจโบรุกาโซโตนิโทบิดาซาไนตาเมโนเนバックネットや試合を見るとため観客席などがあるเขาบอกว่าอะไรคะ ประโยคนี้เขาบอกว่า บทความนี้เขาบอกว่าอะไร สนามกีฬาเฉพาะเบสบอลที่มีอัศจรรย์ แล้วก็อะไรคะ มีการกั้นเน็ตตาข่ายเพื่อไม่ให้ลูกบอลกระเด็นออกไป ต่อมาอันที่ 5 นะคะ อันที่ 5 อันที่ 5อันที่ 5 นะคะทาจิ ลีซัง เอาใหม่นะคะทาจิ ลิคิงชิ เขาให้อะไรมาบทความเขาบอกว่า建物やその場所の中で人が入ってはいけないところเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าอะไรคะ ก็คือทำไมห้ามให้คนเข้าไปในสถานที่นี้หรือว่าตึกนี้ ต่อมาこのマークがあるところに入って遊んではいけないเขาบอกว่าอะไรคะ สถานก็คือสัญลักษณ์เนี้ย มีอยู่ที่สถานที่ห้ามเข้าไปเล่น ต่อมา เดี๋ยวทำทีละอันนะคะโอ้ย ดูอันนี้นะคะวาย ดูอันนี้นะคะ ดูบทความเมื่อกี้ อธิบายไปแล้ว แล้วก็ดูสัญลักษณ์ ดูอันแรกสัญลักษณ์ฝั่งสัญลักษณ์นะคะ รูปภาพมีอะไรบ้าง จักรยาน ไม้เบสบอล แล้วก็สัญลักษณ์อะไรคะ ห้ามทำไม แล้วก็มีคนห้ามเข้า แล้วก็อะไร ที่ทิ้งขยะ ฝักบัว แล้วก็สัญลักษณ์ของโรงพยาบาลอันที่ 1 病院病院ต้องคู่กับอันไหน ดู 病院ต้องคู่กับอันสุดท้ายนะคะต่อมา คุซุอิเระคุซุอิเระก็คือสถานที่ทิ้งขยะสถานที่ทิ้งขยะคู่กับอันไหนอันนี้นะคะ ต่อมาอันที่3นะคะจิเต็งชะจิเต็งชะคู่กับอะไรคู่กับรูปจักรยานยาคิวโจยาคิวโจยาคิวโจก็คือคู่กับรูปเบสบอลนะคะ อันสุดท้ายทาจิริคินชิก็คือทำไมสถานที่ห้ามให้คนเข้าไม่ได้ยากเลยเนาะดูแค่ดูรูปภาพแล้วก็บทความนะคะ ต่อมานะคะมาดูหน้าที่2นะคะ หน้าที่2ข้อที่1นิวโยโจนิวโยจิโอนะคะเซซึบิก็คืออะไรทำไมเครื่องอำนวยความสะดวกบทความมีอะไรบ้างบทความอากาจังโนโอเซวะโอสุรุโคโตกะเดกิรุบาโชก็คือทำไมคะสถานที่ที่ทำไมไว้สำหรับเด็กโอมุสึโอโอคาเอรุไดยะอากาจังนิโอปปายะมิรุคุโออาเกรุตาเมโนเฮยานาโดกะอารุก็คือทำไมคะ มีห้องเอาไว้สำหรับ ให้นมเด็ก แล้วก็มีเครื่องเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะต่อมาข้อที่2คูโคคูโคก็คือสนามบินฮิโคคิกะโทบิดัตตาริชัคริคุสุรุตาเมโนบาโชฮิโคคิกะคาโซคุสุรุตาเมโนคาโซโรยะฮิโคคิโอยูโดสุรุคังเซโดนาโดกะอารุก็คือทำไมสถานที่ที่ใช้เฉพาะเครื่องบินก็คือมีสถานที่ที่เอาไว้ให้เครื่องบินขึ้น เครื่องบินลงแล้วก็เครื่องบินจอดนะคะ ต่อมาอันที่3ซาซึเอคิงชิซาซึเอคิงชิก็คืออะไรคะ ห้ามทำไมห้ามถ่ายรูปดูบทความนะคะ建物やお店などで写真を撮ってはいけないと決められている場所ก็คือทำไมสถานที่ที่ ห้ามถ่ายภาพนะคะ ต่อมาこの場所ではカメラやスマートフォンはしまっておこうก็คือ สถานที่เนี้ยเขาจะเก็บ โทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องถ่ายรูปนะคะ ต่อมาข้อที่4 トイレトイレก็คืออะไรห้องน้ำดูเขาให้บทความอะไรมา建物やお店でトイレがある場所を表すマークก็คือ สัญลักษณ์เนี้ยจะ มี สัญลักษณ์เนี้ยก็คือ จะบอกถึงสถานที่ที่ทำไมมีห้องน้ำ ต่อมาโอโตโคโยโอ เอา อนนะโยโออาคาเดไคเตอารุโคโตกะโอยเดส ก็คือเขาบอกว่าทำไมคะ สัญลักษณ์เนี้ยคือมีใช้เขียนอยู่เยอะเลยก็คือทำไมผู้ชายสีฟ้าผู้หญิงสีแดง ต่อมาอันที่5นะคะ コンビニストアコンビニストアก็คืออะไร ร้านสะดวกซื้อนะคะบทความอะไรบ้างให้บทความอะไรมาโอเบนโตยะโอคาชิโนมิโมโนนาโดโอทาคุซัง โซโรเอตะ จีไซ ซูเปอร์มาร์เก็ตโตก็คืออะไรเขาบอกว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กมีข้าวกล่องมีขนมแล้วก็เครื่องดื่มมากมาย ต่อมา 24時間開いているお店が多いですก็คืออะไรคะเขาบอกว่า เปิดทำไมตลอด24ชั่วโมง มาดูอันนี้โอ้ย เอา มาดูอันนี้นะคะ บทความอยู่ ฝั่งหนึ่งรูปภาพอยู่ฝั่งหนึ่ง ต่อมา มาดู แบบฝึกหัดนะคะดูนะ ให้โยงเส้น บทความกับรูปสัญลักษณ์นะคะ อธิบายไปแล้วข้อที่บทความอันที่1ถึงอันที่5อันที่1เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าอะไรเป็นเครื่องแบบ อำนวยความสะดวก ไว้สำหรับเด็กใช่ไหมเพราะฉะนั้น น่าจะตอบอันไหนคะ อันที่ 4นะคะรูปที่4สัญลักษณ์รูปที่4นะคะต่อมาอันที่2รูปอะไรต้องตอบเครื่องบินอันที่3ต้องตอบอะไรคะห้ามถ่ายภาพสถานที่ที่ห้ามถ่ายภาพมีอะไรบ้างมีที่ไหนบ้างก็มี โรงหนังใช่ไหมคะโรงหนังแล้วก็อะไรหอศิลป์หอที่แสดง ศิลปะ ต่อมา อันที่4ห้องน้ำห้องน้ำรู้อยู่แล้วนะคะ อันที่5อันสุดท้ายก็คือ รูปที่2นะคะ สัญลักษณ์ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีเยอะมาก อันนี้เอามาให้แค่บางส่วนนะคะ แล้วถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะมาทำให้อีกนะคะไซโยนาระ